สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TC Diary กันอีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำรายการ LAZ iCON ไอคอนป๊อปตัวท็อปเดบิวต์ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการแข่งขันเพื่อหาบอยแบนด์ T-pop วงใหม่ที่จะเดบิวต์ ห้า คนจากเด็กทั้งหมด สามสิบห้า คน ทั้ง สามสิบห้า คนนี้นะคะก็มาจากค่ายต่างๆในไทย ไม่ว่าจะเป็นนาดาวบางกอก จี เอ็ม เอ็ม Grammy Insight Entertainment ข้าวสาร Entertainment และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ บางคนก็เป็นเด็กฝึกอิสระด้วย และยังได้ สาม ศิลปินชื่อดังของไทยมาเป็นกรรมการด้วย นั่นก็คือ ไดเอนโดฟิน ชินชินวุฒิ และโอมค็อกเทลค่ะ โดยรายการนะคะก็จะมี mission ต่างๆให้เด็กฝึกได้แข่งกัน และ mission แรกนั้นก็คือ National Pop โดยจะแบ่งเป็น เจ็ด ทีม ทีมละ ห้า คนค่ะ เมื่อแสดงจบลง ใครที่ได้คะแนนจากคณะกรรมการสูงสุด ก็จะได้ไปนั่งฝั่งโซน Upper ซึ่งจะได้สิทธิพิเศษใน mission ต่อไป ส่วนเด็กฝึกที่เหลือก็จะได้ไปนั่งฝั่งโซน Lower ซึ่งโซนนี้อันตรายมากค่ะ เพราะอาจจะไม่ได้ขึ้นโชว์ใน mission ต่อไปได้เลย เราสามารถโหวตให้เด็กฝึกที่เราชื่นชอบได้ด้วยนะคะ โดยการโหลดแอป Lazada และพิมพ์ LAZ iCON ที่ช่องค้นหา เพียงเท่านี้เราก็สามารถโหวตให้น้องๆได้แล้ว ส่วนตัวเราเองเนี่ยก็ชอบดูรายการแข่งขันไอดอลอยู่แล้วค่ะ เพราะเห็นรายการนี้นะที่แบบว่ามีการแข่งขันเพื่อหาวงบอยแบนด์ไทย ซึ่งแบบบ้านเราเนี่ยมีให้ดูน้อยมากๆเลย แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะ เราเลยแบบสนใจแล้วก็จับตามองมาก เท่าที่ดูมา อี พี แรกนะคะ ก็ถือว่าสนุกดีนะ รายการก็น่าติดตามแล้วก็ทำ stage ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เด็กฝึกที่มาแข่งก็คือเก่งแล้วก็มีความสามารถกันทุกคน คณะกรรมการนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ตรงจุดมากเลยนะคะ อันนี้ก็แบบยิ่งน่าติดตามขึ้นไปใหญ่ แล้วจะบอกว่าเพลงรายการนี้ก็เพราะมากเหมือนกันนะคะ ไปฟังไปฟัง
ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน
รายการนี้นะคะก็มาทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หรือจะรับชมที่ ไลฟ์ไลฟ์ก็ได้นะคะ ที่แอปพลิเคชัน Lazada แล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนใครที่สนใจอยากดูรายการนะคะ ก็ไปติดตามน้องๆได้เลยนะทุกคน คือตอนนี้เอาตรงๆแล้วก็ยังปักเมนไม่ได้อยู่เลยว่าแบบจะเป็นใครกันแน่นะคะ เพราะทุกคนน่ารักมากค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย